อ้าว มา อ่ารถ
ฮะแม่ฮันเรารีโมทมันอยู่ข้างล่าง
อ่ะ มา
แม่ด้านเดียวนะ แม่เห็นด้านหนึ่ง
นี่
โฟมขาด ดู
อืม อืม นี่คือ อ๋อ อ๋อ ต้องจำเอาไปเป่าโคโฟมออก
อืมได้เลย แม่ต้องเอาถ่านเข้าไปก่อนก่อ
อ๋อ
แล้วให้ไปตีชาร์จมันน่ะ
อีกอะ
ผมว่าน่าจะใช่นะ เนี่ย
แล้วแล้วอีกอะ
บ่ใจ้บ่ใจ้แม่ต้องถอดอันนั้นออกก่อน
อืม
แล้วแม่ก็เอาด้านนี้เสียบเข้าอ่ะ เห็นก่อมันมีหัวมันอยู่ ผิดด้านผิดด้านแม่ผิดด้าน
อีกอะ
แม่ ว้าว
อีอี
ได้ อืม
อ๋อแล้วไอเนี่ยเป็นตัวเสียบถ่าน
แม่
เนาะไปเอาถ่านมาใส่
เดี๋ยวก่อนแม่เอาฝามันปิดก่อนเหรอ
เฮ้ยเหมาะนะหวานเจี๊ยบเหมาะเอาไปเยี่ยมแล้วมันตีตัดปีแล้ว
ตัวไปเอาไหนมา
เอ๋แกะกองคือเบิ่นเดียวนี่ที่สิบสองจับ
อ๋อแล้วตัวไปหา
กี่วันครับ
อย่าบอก
แล้วตัวไปหาปีมันมาล่ะ
กี่วัน
อย่าบอกนะว่า
ฮะ
ไปหาปีมันมาล่ะ
ผมได้ไปก็คือก็คือแม่ไป
เออ
น้านม
แม่เฮ้ย ยืมผมเหรอ
เนี่ย ห้าร้อยทอนสิบเอ็ดบาท
แม่เฮ้ยโซ่เหรอ
เออเข้าท่าเออ
นี่ นี่ เออบ่เรา
เออจะได้
ถ้าเป็นปอกอ่ะ
โอเค
ไปปล่อยยัง ไปปล่อยละไอ้นะ
อ้าว
เออ
เราไม่กวนมันเวลามาเล่นเกม